สภาที่เคารพครับ กระผมนายมิ่งขวัญ แสงสุวรรณ์ สสบัญชีรายชื่อพรรคเศรษฐกิจใหม่ ผมขออภิปรายไม่ไว้วางใจ ท่านนายกรัฐมนตรี เป็นกรณีพิเศษตามมาตรา 152 นะครับ ผมขอให้สไลด์แผ่นแรกขึ้นมา เชิญเลยครับ
พูดไปเลย
ผมอยากจะกราบเรียนว่านะฮะข้อมูลที่นำเสนอทั้งหมดเนี่ย ไม่ว่านะฮะ จะเป็นเรื่องใดๆก็ตามผมพยายามรวบยอดในรอบ8ปีที่ท่านนายกรัฐมนตรี ดำรง กำลังจะครบ8ปีนะฮะที่ดำรงตำแหน่งอยู่ แล้วก็ขอขอบคุณทุกสื่อนะฮะไม่ว่าออนไลน์หรือออฟไลน์นะฮะ ในการที่จะนำข้อมูลของท่านมาเผยแพร่ ขอสไลด์ขึ้นมาเลยครับ อันนี้ไม่ใช่ชื่อหนังนะครับ8ปีก็เกินพอฮะ ผมว่าทุกคนในสภารู้ดีฮะ วันที่23สิงหาคม 2565 ถ้านับอายุความต่อเนื่องนะฮะ ก็จะครบ8ปีฮะ เพราะฉะนั้น ถามว่าคนไทยมีความสุขหรือเปล่านะฮะ อันนี้ก็ต้องว่ากันไป ต่อไปครับสไลด์ต่อไปครับ เศรษฐกิจไทยต้องย้ำว่าตกต่ำมาโดยลำดับนะครับตกต่ำยังไงไปดูสไลด์ต่อไปครับ ตรงนี้ผมพยายามทำภาพให้ง่ายที่สุดนะฮะ พฤษภาคม 2557 มีการปฏิวัตินะเป็นรัฐบาลคสช.แล้วต่อมามีรัฐธรรมนูญปี 60 เลือกตั้งเดือนมีนาคม 2562 ฮะ แล้วก็ แถมให้ท่านอีกนิดหนึ่งนะรัฐบาลยุคโควิดตั้งแต่ 63 64 แล้วก็กำลังเป็นปีปัจจุบันฮะ ถามว่าลูกศรแดงๆจะสื่ออะไรนะฮะ เจริญลงตามลำดับครับ แผ่นต่อไปครับผมย้ำนะวันนี้ผมมีเวลาน้อยผมอาจจะพูดไม่ได้เยอะนักนะฮะ วิสัยทัศน์และภาวะผู้นำเนี่ย จะพาให้คน60กว่าล้านไปในทิศทางใดวิสัยทัศน์คือการคิดไปยังอนาคตเตรียมแก้ปัญหา ถูกทิศถูกทางหรือเปล่าภาวะผู้นำคือการกล้าตัดสินใจ มันก็อีกแหละครับตัดสินใจแล้วถูกหรือผิดช้าหรือเร็วนะครับ ต่อไปครับ ผมบอกแล้วนะครับว่าผมเอาภาพจากสื่อต่างๆเนี่ยมานำเสนอเพื่อจะบอกว่า อันนี้ไปเกี่ยวกับ ภาวะผู้นำและวิสัยทัศน์นะท่านดูนะครับ คนมีหนี้สินเยอะหม้อก๋วยเตี๋ยวครก นายกบอกว่าเพิ่มโรงรับจำนำแก้หนี้ไปดูแผ่นต่อไปครับ น้ำท่วมนะฮะ แทนที่จะปลูกข้าวเอาไปเลี้ยงปลาแทนฮะไปดูแผ่นต่อไปครับ สวดมนต์ไล่พายุโอ้โหวลีนี้ฮิตระเบิดระเบ้อนะฮะต่อไปครับ เขามาประท้วงหลายรอบแล้วนะครับปรากฏว่า ท่านเมินรถบรรทุกที่มากดดันและท่านบอกเดี๋ยวจะใช้รถทหารมาขนสินค้าแทนผมก็ลุ้นเอาใจช่วยท่านว่าจะเป็นจริงหรือเปล่าไปดูแผ่นต่อไปครับ ไอ้นี่ผมไม่เคยคิดเลยนะว่าจะ ไอเดียบรรเจิดขนาดนี้สั่งให้ทหารปลูกผักชี นะฮะไปดูแผ่นต่อไปครับ เลี้ยงไก่แก้จนบ้านเรา2 ตัว นะถ้าเขาเลี้ยง3 ตัวมันจะเกิดอะไรขึ้นคงรวยนะครับแผ่นต่อไปครับ เรื่องค่าทางด่วนที่ขึ้น วันนี้เราต้องยอมรับว่าเราใช้เงิน 200-300 บาทในการเดินทางขึ้นทางด่วนท่านก็บอกจะไม่ยากอะไรคนรวยก็วิ่งข้างบนนะรายได้น้อยก็วิ่งข้างล่าง นะฮะ แผ่นต่อไปครับ ไอ้นี่เป็นเพียงบางตัวอย่างนะของวิสัยทัศน์แล้วก็การเป็นนายกรัฐมนตรีของท่านการบริหารงานเนี่ย ที่ไร้ประสิทธิภาพจะก่อให้เกิดผลอะไรครับไปต่อครับ ตั้งแต่เช้ามานะฮะผมได้ยินหลายท่านลุกขึ้นมาอภิปรายผมชื่นชมฮะให้ข้อมูลละเอียดลึกซึ้งนะฮะแต่ผมจะขอแตะเพียงผิวๆผมย้ำว่าผมมีเวลาน้อยฮะ ตอนนี้หนี้ครัวเรือนไทยฮะ พุ่งกว่า15 ล้านล้านฮะเมื่อไปเทียบกับ รายได้ของประเทศนะหนี้ครัวเรือนไทยนะผมย้ำนะแต่ละครัวเรือนเนี่ยทุกคนมีหนี้กระจายหมดแผ่นต่อไปครับ ประกาศกระทรวงการคลังเพิ่งออกมาฮะปิดปีงบประมาณที่ผ่านมานี้ 9.3 ล้านล้านบาทไอ้นี่คืออะไรฮะไปดูแผ่นต่อไปครับ ท่านทุบนั่นแปลว่าทำลายทุกสถิติของหนี้สาธารณะของประเทศไทยฮะทะลุ9 ล้านล้านบาท อย่างที่มีสสหลายท่านอภิปรายแล้วว่าจะใช้หนี้กันไปอีกกี่สิบปีตลอดชาตินี้หรือเปล่านะฮะหรือไปถึงชาติหน้าไปดูแผ่นต่อไปครับ บัตรคนจน ถ้าความจำทุกคนไม่เลอะเลือนนะฮะ14 ล้านคนฮะตอนแรกลงทะเบียนแล้วท่านบอกมันจะหายไปฮะแต่ปรากฏวันนี้20 ล้านคนแล้วมันกลับทวีขึ้นแสดงว่าคนจนเยอะขึ้นแน่นอนครับไปดูแผ่นต่อไปครับเดี๋ยวนิดนะฮะขอผมเน้นสีแดงข้างบนผมอยากอ่านนะ ถ้ารัฐบาลยังแจกเงินโดยไม่พัฒนาคนนะคนทั้งประเทศก็ต้องแบกรับภาระหนี้ ท่านจำแอปเป๋าตังได้ไหมฮะท่านการจำการแจกเงินที่รั่วไหลได้ไหมท่านจำชาวนาที่ตายไปแล้วแต่มีชื่อมาเบิกเงินได้ไหมครับเนี่ยแหละครับ แผ่นต่อไปครับ สภาหอการค้าไทยเตือนบอกว่า น้ำมันเนี่ยจะพุ่งถึงปีหน้าไอ้นี่หมายถึงปีนี้นะฮะ และของก็จะแพงขึ้นต้องทำใจครับน้ำมันเคยราคาตกลงไปถึงนะฮะ30 เหรียญต่อบาร์เรลฮะ วันนี้อาจจะประมาณ90กว่าถึง100ถามว่าคนไทยได้มีความสุขรัฐบาลได้คืนความสุขให้คนไทยหรือเปล่าฮะไปดูแผ่นต่อไปครับ นี่คือของขวัญปีใหม่ฮะมกราคม 2565 เดือนเดียวน้ำมันขึ้นแทบจะนับไม่ทันนะ7 ครั้งฮะ กุมภาพันธ์มีของขวัญให้อีกทั้งตรุษจีนฮะทั้งวาเลนไทน์4 ครั้งนะฮะ ฉันเคยถามตัวเองหรือเปล่าฮะว่าเติมน้ำมันมันขึ้นอย่างเงี้ยฮะ วันที่5วันที่8วันที่11 14 20 25 28จะขึ้นอะไรกันนักหนาฮะกลไกตลาดเป็นอย่างนั้นเลยครับแผ่นต่อไปครับ ตรงนี้สิครับเป็นประเด็นที่คนวิเคราะห์วิจารณ์กันทั้งวันฮะ กองทุนน้ำมันเกิดวิกฤตติดลบ 1.4 หมื่นล้าน ถ้าถามผมนะฮะผมสงสัยฮะ น้ำมันลงไปต่ำ ต่างกันทั้ง 3-4 เท่า หมายถึงน้ำมันดิบนะฮะ เราซื้อเข้ามาเนี่ยแต่ปรากฏเราไม่ได้เติมน้ำมันถูกเท่าที่มันต่ำลงไป 3-4 เท่า เราก็นึกว่าท่านคงเอาเงินเข้าไปเก็บอยู่ในกองทุนน้ำมันไหมที่ไหนได้ความจริงเปิดเผยมาว่า เกิดภาวะวิกฤตตอนนี้กองทุนน้ำมันติดลบ 1.4 หมื่นล้านฮะ นะฮะ เอาแล้วจะไปหาเงินที่ไหนมาล่ะท่านไปดูข่าวต่อไปฮะ อยู่ๆนะฮะจะมีการอภิปรายผมเดาใจได้ฮะทั้งรัฐมนตรีแรงงานทั้งครม.ก็คงใจไม่สบายใจก็ต้องรีบตัดสินใจออกข่าวนี้มาฮะ ลดจัดเก็บภาษีสัมปทานมิตรฮะ น้ำมันดีเซล3 บาทต่อลิตร3 เดือน ถ้าคนอ่านเผินๆนะ ลิตรละ3 บาทดีเซลลดลงแน่นอนนะแต่ไม่ใช่นะครับขอโทษเขาเอาเงินไปทำอะไรถ้าไปดูแผ่นต่อไปฮะ คุ้นหน้าไหมฮะคนนี้ โปรดทราบฮะ ลดภาษีน้ำมัน3 บาทต่อลิตรไม่ได้ทำให้ราคาลดลง3 บาทต่อลิตรนะ อย่าว่าแต่คนอื่นเลยผมอ่านแล้วยังงงนะฮะว่า พูดอะไร หนึ่งพูดไม่รู้ภาษาคนเหรอหรือสองพูดให้คนสับสนเหรอฮะทำไมฮะ แล้วเงินเอาไปทำอะไรฮะหรือเอาเงินไปโปะกองทุนน้ำมันไปดูแผ่นต่อไปครับ ผมย้ำนะฮะ จริงๆผมอยากขยี้ทุกประเด็นฮะ ย้ำอีกทีนะอยากขยี้ทุกประเด็นแต่ผมไม่มีเวลาผมจะบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรมฮะ อย่าลืมกำพืชตัวเองฮะท่านไปดูต่อฮะ ไอ้นี่ข่าวของปีก่อนก็จริงนะราคาข้าวดิ่งท่านจำได้มีสสท่านพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานเอาข้าวเปลือกมาโปรยฮะข้าวเปลือกราคากิโลกรัมละ5 บาทมาม่าซองละ6 บาท เรากำลังเผชิญว่าภาวะวิกฤตไปดูแผ่นต่อไปฮะ ไอ้นี่เมื่อ 2-3 วันที่แล้วชาวนาออกมาเต็มไปหมดเลยฮะเขาเป็นหนี้เป็นสินฮะปุ๋ยขึ้นไม่รู้กี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะแล้วเขาจะทำนาแล้วมันเหลือ 5-6 บาทจะทำไงฮะไปดูแผ่นต่อไปฮะ แผ่นนี้จริงๆนะครับผมบอกเลยผมไม่อยากเขียนแต่จำเป็นต้องออกมาพูดว่านะ เดี๋ยวนะจะมีคนออกมาพูดผมไม่รู้ใครจะมาบอกนะโอ้ยพูดไปเรื่อยเปื่อย คุณทำได้เปล่าถ้าคุณขึ้นมาทำท่านดูราคานี้ดีๆนะฮะตอนผมเป็นรองนายกรัฐมนตรีนะฮะผมกำหนดว่าราคาข้าวเปลือกเจ้าแนะนำอยู่ที่ 14,000 ถึง 16,000 ราคาขายจริงในท้องตลาดโดยไม่ต้องรับจำนำนะเกินกว่า 14,000 แล้วผมย้ำด้วยทะลุ 16,000 ฮะไม่มีการตัดค่าความชื้น 30% ไม่ต้องถือใบประทวนได้เงินสดทันที ผมอยากให้คนไทยเลือกเอากันแล้วกันนะอยากได้รัฐบาลปัจจุบันหรือรัฐบาลหน้า ผมย้ำนะก่อนเปลี่ยนสไลด์แผ่นนี้ถ้าผมไม่เคยทำแล้วทำไม่ได้ ผมจะไม่ออกมาพูด กันต่อไปครับ ไอ้นี่นะต้องการจะเน้นว่าอะไรฮะราคาลำไยร่วงสุดในรอบ30 ปีฮะ ตอนนั้นเหลือกิโล3 บาทมั้งฮะเน่าคาต้นแผ่นต่อไปครับ เรื่องนี้นะ ผมขออุทิศแล้วไว้อาลัยให้กับ การประมงไทยที่เจ๊งแบบหายนะวายป่วงฮะ เรือตั้งกี่หมื่นลำฮะเขาขายฮะ ท่านว่าเจ๊งเพราะอะไรฮะ การประมงนี่คือหัวใจของภาคใต้นะเมื่อเช้ามีสสบางท่านเอาตัวเลขขึ้นมาให้ดูฮะ ปรากฏว่าภาคใต้ตอนนี้จากเคยมีรายได้ต่อหัวดีที่สุดตอนนี้จนที่สุดเพราะประมงคือชีวิตของเขาครับ ท่านไปดูสไลด์แผ่นต่อไปฮะ อันนี้เป็นข่าวสัก3 ปี 4 ปีมาแล้วซึ่งแน่นอนเมื่อกี้เราก็บอกแล้วไงเจริญลงตามลำดับคือท่านประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี ประมงเจ๊งทั้งประเทศ เพราะเราไปทำฮะกดอะไรเข้าไป IUU หยุด3 ปีแทบหมดตัวตอนนั้นแทบนะแต่ตอนนี้ตัดคำว่าแทบเลย3 ปีเจ๊งหมดแล้วฮะ ไปดูแผ่นต่อไปฮะ การบริหารงานเศรษฐกิจที่ล้มเหลว ใครเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ ช่วยนึกทีสิครับ ท่านนายกรัฐมนตรีเป็นเองนะครับหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ ไปดูแผ่นต่อไปครับ การบริหารงานโควิดก็ล้มเหลวฮะ ล้มเหลวอะไรฮะอุปกรณ์การแพทย์หายไปไหนก็อภิปรายกันเมื่อเช้าฮะเอาแล้วตกลงวัคซีนซื้อถูกหรือเปล่าซื้อผิดหรือเปล่าเอาควรได้ฉีดอันไหนฮะฉีดแล้วฉีดอีกประเทศไทยสร้างนวัตกรรมฮะฉีดบูสเข็ม 3 เข็ม 4ฮะ แล้วท่านเห็นชีวิตคนไทยเป็นอะไรครับ บริหารงานโควิดเนี่ยผมยืนยันนะว่าล้มเหลวฮะพอล้มเหลวปุ๊บนะท่านก็ไปยุ่งกับธุรกิจอื่นเอาตรงนี้ปิดโน่นปิดนี่ปิดโน่นปิดนี่ล็อกดาวน์อะไรของท่านก็ไม่รู้ผลสุดท้ายเป็นไงฮะเจ๊งทั้งประเทศฮะ ไปดูแผ่นต่อไปครับ อยากจะบอกว่านะ เราได้ยินบ่อยฮะความเหลื่อมล้ำ ผมย้ำนะว่าคำนี้จริงๆเป็นศัพท์ทางวิชาการฮะ คนก็ฟังหลวมๆก็คือ มันไปโยงกับประโยคข้างล่างฮะเอื้อประโยชน์นายทุนฮะ ท่านว่าเหลื่อมล้ำคืออะไรฮะ เอาคนหนึ่งรวยสุดกูฮะคนหนึ่งจนไม่มีจะกินฮะ มันจึงเกิดความเหลื่อมล้ำ แต่มีคนพูดนะผมอยากจะบอกว่าในที่สุดมันต้องมีคนทำให้เห็นนะไปดูแผ่นต่อไปครับ ตรงนี้นะครับ มีคนพูดมาหลายคนแล้วผมเอาตัวต้นฉบับหรือ original มาให้ดูว่าปปช.ออกเอกสารนี้ออกมาปี 2021 ซึ่งผ่านพ้นมาเดือนกว่าเนี่ยเราหล่นไปอยู่ที่ อีก 6 อันดับจากเดิมนะผมจำได้ผมยืนอภิปรายอยู่แถวเนี้ยตอนนั้นอันดับ101ฮะนี่ลงไป110 ประเทศนี่เราพูดตรงนะ ผมย้ำนะครับว่าเป็นดัชนีรับรู้การทุจริต ของ ประเทศไทย110 อันดับเนี่ย เขาดีกว่าเรา109 อันดับนะครับเราจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนฮะใครอยากมาค้าขายกับเราฮะ เรามีปัญหาไปหมดทุกอย่างฮะ ไปดูแผ่นต่อไปครับ ผมอยากจะทิ้งอะไรเป็นบางประเด็นฝากไว้ให้นะครับ ผมเรียนว่าคนไทยทั้งประเทศต้องได้รับโอกาสชีวิตที่เท่าเทียมกัน ไม่ใช่รวยอยู่10ตระกูล20ตระกูลนะ วันนี้ 99.99 เจ๊งหมดฮะเจ๊งมากเจ๊งน้อยฮะ คดีอาชญากรรมฆาตกรรมคดีอะไรเต็มไปหมดครับสลดนะฮะ ดูทีวีแล้วปวดหัวฮะท่านไปดูนะ คนไทยทั้งประเทศต้องได้รับโอกาสโดยเท่าเทียมกันฮะ ไม่ใช่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งฮะแผ่นต่อไปครับ หมดแล้วนะครับ ผมทำเวลาได้ดีพอสมควรผมย้ำนะครับ จริงๆเนี่ย ผมเตรียมสไลด์มากกว่านี้2 เท่าตัว พอผมรู้ว่าผมได้เวลาเท่านี้ผมจึงได้ ตัดทอนมันออก ผมต้องกราบขออภัยพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่รอฟังผมอยู่นะฮะ ท่านอาจจะบอกเอ๊ะมันพูดรู้เรื่องหรือเปล่าเนี่ยหรือไม่รู้เรื่องฮะ ผมย้ำนะครับ มันไม่มีเวลาขยี้พอที่จะอธิบายยาวๆ แต่ผมก็ต้องขอบคุณเพื่อนสสทุกคนที่อภิปรายมาตั้งแต่เช้าฮะแล้วก็จะอภิปรายต่อในบ่ายวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้นะฮะมันจะทำให้ พวกเราเอามาปะติดปะต่อเนี่ยเป็นภาพใหญ่ว่า ทำไมถึงตั้งชื่อว่า8 ปีก็เกินพอ หลายคนบอกให้ลาออกนะฮะ ถ้านับอายุความต่อเนื่อง ความจริงผมอยากให้ขึ้นสไลด์แผ่นนั้นนะฮะ อีกทีหนึ่งว่า นายกรัฐมนตรีที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านอยู่มา3ช่วงของระยะเวลาสไลด์ประมาณแผ่นที่2หรืออะไรถ้าย้อนได้นะย้อนให้ดูหน่อยครับ ผมจะได้มีเวลาพูดอะไรอีกนิดหน่อย เนี่ยฮะ ท่านสังเกตดีๆนะด้วยความที่ผมจะรีบเนี่ยแหละ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีมาตั้งแต่พฤษภาคมปี57แล้วท่านดูนะรัฐบาลคสช.รัฐบาลโดยรัฐธรรมนูญ60รัฐบาลยุคโควิดและอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ประโยคที่ใครพูดเมื่อกี้เนี่ยได้ยินอยู่บอกว่า อย่าไปโทษโควิดอย่างเดียวฮะ การได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจมันไม่เหมือนกันฮะ มันขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการและฝีมือการรับสถานการณ์ของรัฐบาลนะคราวนี้ กลับไปเรื่อง สไลด์แผ่นสุดท้ายในเรื่องเราตกอันดับมา110แล้วนะฮะ ผมมีอะไรที่ขออนุญาตนะฮะขอใช้เวลาที่ผมมีเหลืออยู่เพียงไม่กี่นาทีเนี่ยขออนุญาตพูดดังต่อไปนี้นะครับ วันนี้เป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจฮะผมเจาะจงที่จะเน้นไปที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะ ผมถามคนไทยทั้งประเทศว่าจะ8 ปีอยู่เรามารอดแล้วเรามีความสุขหรือเรามีความทุกข์ฮะ และเราได้รับความสุขนั้นมาหรือเปล่าอย่างราคาน้ำมันบอกเลยนะครับ เคยต่ำลงไป น้ำมันดูไบต่ำลงไป10 เหรียญต่อบาร์เรลฮะ นะฮะน้ำมันเวสเท็กซัสอยู่ที่30 เหรียญต่อบาร์เรลเราถามจริงๆถ้าหารด้วยจำนวนกี่ส่วน เราเผลอๆลิตรเหลือน้ำมัน3 บาท4 บาท ท่านเอาเงินไปไว้ไหนฮะปตท.กำไรเยอะแยะขนาดนั้นฮะคราวนี้ ผมจะพูดในสิ่งที่เหลือเวลาอีกนาทีกว่า2 นาทีนะฮะ ผมเป็นสสบัญชีรายชื่อของพรรคเศรษฐกิจใหม่ ตอนช่วงหาเสียงผมมีเวลาหาเสียงได้ดีเบตไม่กี่ครั้งนะฮะ ก่อนจะประกาศจุดยืนผมได้ถามทุกคนกรรมการบริหารพรรคแล้วนะฮะ ว่า เราจะอยู่ตรงไหนฮะทุกคนบอกว่า เราจะไม่ร่วมเป็นรัฐบาลกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผมก็ถามเขาอีกว่าถ้าให้ผมเป็นคนพูดเนี่ยผมจะไม่กลับไปกลับมานะเพราะผมถือว่าการกลับไปกลับมาคือการตระบัดสัตย์นะ แล้วผมจะรักษาคำพูดนะ ต่อมาฮะ ในห้องแถลงข่าวของสภาเนี่ย วันหนึ่งก็มีข่าวลือ ทุกคนก็ขอให้ผมลงไปแถลงข่าวผมก็ไปยืนแถลงข่าวถ้าคนไปย้อนดูผู้สื่อข่าวบันทึกเทปนี่อยู่นะสีหน้าผมไม่ดีฮะ ผมบอกให้เลยนะฮะเราแถลงข่าวต่อหน้าสื่อมวลชนแล้วเราก็ถามว่ามีใครมาดีลผลประโยชน์ท่านหรือเปล่า อันนี้เกี่ยวกับ รัฐบาลและสิ่งตอนท้ายเนี่ยคือไคลแม็กซ์ของเรื่องนี้ฮะ ท่านยังรักษาจุดยืนไหม คำมั่นสัญญาที่ให้ประชาชนทุกคนตอบว่าใช่ ผมเรียงมาทีละคนแล้วผมบอกว่า สิ่งที่พูดวันนี้เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ แล้ว ผลออกมาเป็นยังไงฮะผมคิดว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนไทยทั้งประเทศนะคงรู้ดีฮะไม่งั้นผมไม่มายืนอยู่คนเดียวโดดเด่อยู่ตรงเนี้ย นะฮะ สิ่งที่ผมจะบอกก็บังเอิญรัฐธรรมนูญนะ เปิดโอกาสให้สสไม่ต้องทำตามมติพรรค ทุกคนอยากอยู่ตรงไหนก็อยู่แต่ในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์นะฮะ ทำให้เกิดนวัตกรรมศัพท์ขึ้นมาสองคำฮะ คำแรกคือคำว่างูเห่าฮะ คำที่สองคือคำว่าลิงกินกล้วยฮะ ผมบอกเลยนะฮะ ถ้าผมจะพูดเป็นภาษาชาวบ้านเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ผมเพิ่งเข้าใจแสลงนี้ชัดเจนวันนี้ครับ สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ก็คือ ผมขออภิปรายและไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่าท่านไปทำอะไรหรือให้ใครไปทำอะไรทำไมพวกเขาเหล่านั้นจึงเปลี่ยนจุดยืน ผมบอกเลยนะครับ สัญญาที่ผมให้ไว้กับประชาชนผมไม่สามารถทรยศได้ฮะ2 ปีเศษ ผมไม่มีความสุข กับการทำงาน
ท่านมิ่งขวัญไม่ต้องร้องนะครับ
อ๋อ
ไม่ต้องเศร้าขนาดนั้นนะครับ
เดี๋ยวผมจะให้ท่านทำแบบผมฮะถ้าท่านกล้าดีผมก็จะท้าพนันกับท่านนะผมจะบอกเลยนะฮะ ผมกราบขอบคุณท่านประธานสภาฮะ ท่านรองประธานสภาทั้งสองท่านรวมทั้งท่านด้วยฮะครูแก้ว ขอบคุณทุกคะแนนเสียงนะฮะ ประเทศไม่ต้องเสียงบประมาณนะผมเป็นสสบัญชีรายชื่อผมลาออกวันนี้นะฮะเขาก็เลื่อนระดับขึ้นมามีความสุขด้วยซ้ำฮะ เพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกว่านะฮะ ผม ขอยื่นใบลาออกสักครู่หนึ่งผมจะเดินไปตรงนั้น นะฮะ ผมยอมที่จะสละ ความเป็นสสเพื่อให้มันจบ เพราะผมได้ขอให้พรรคเศรษฐกิจใหม่ขับผมออกจากพรรคก็เห็นพรรคอื่นก็ขับออกกันเยอะแยะสนุกสนาน ทำไมฮะ เพราะอุดมการณ์ไม่ตรงกันฮะแต่ผมจะฝากข้อความนี้นะฮะ พลเอกประยุทธ์ และหรือลูกน้องท่านไปทำอะไรเขาถึงเปลี่ยนจุดยืนและต้านกระแสสังคมอย่างนั้นและสิ่งสุดท้ายที่จะฝากไปยังประชาชนไทยทุกท่านนะฮะ ผมจะยังคงดำเนินกิจกรรมทางการเมืองนะ ผมจะใช้องค์ความรู้ ความสามารถ ที่ผมมีอยู่ ทำงานให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน สิ่งที่สำคัญที่สุด ผมจะออกไปพิสูจน์ว่า แม้ผมไม่ได้เป็นรัฐบาล ความเหลื่อมล้ำจะถูกแก้ไขไหมโปรดติดตามก็แล้วกันนะครับและผมก็จะไปเตรียมตัวสำหรับการเลือกตั้งในสมัยต่อไปด้วยครับ เราได้เจอกันแน่นอนกราบขอบพระคุณครับ
ติดต่อผมทาง Facebook
ก่อนผมจะเดินไปยื่นหนังสือท่านนะ เผื่อพ่อแม่พี่น้อง อยากติดต่อผมนะฮะ Facebook ชื่อมิ่งขวัญแสงสุวรรณฮะภาษาไทยฮะขอโทษไม่มีชื่อพรรคนะฮะเพราะผมสิ้นสภาพ
ท่านมิ่งขวัญ ไปคิดให้ละเอียดรอบคอบหน่อยดีไหมครับ
ไม่เป็นไรผมคิดมาแล้วครับนะฮะ
เสียดายนะครับ
ไม่เป็นไรครับนะฮะขอบคุณนะครับสำหรับทุกท่านขอบคุณเพื่อนสสทุกคนด้วยครับ
ก็ เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับคนมีคุณภาพอย่างท่าน มิ่งขวัญแสงสุวรรณ ได้ประกาศลาออกแล้วก็ยื่นหนังสือลาออกด้วย ก็ขอให้ท่านโชคดีแล้วกันนะครับ